สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ สวัสดีค่ะ มาดูสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ออกดอกรุ่นแรกค่ะ แต่กระถางนี้ วันนี้ฝรั่งไม่มาขโมย อันนี้เหลือ เหลือจากฝรั่งขโมยไปงวดที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังพอมีให้เก็บอยู่นะคะ ยังมีให้เก็บอยู่ ออกไปแล้วสี่งวดแล้ว ก็ยังมีเหลือปะปลายให้เก็บอยู่นะคะ สำหรับกระถางนี้ ปลูกสตรอเบอรี่ใส่กระถางก็ได้กินนะคะ จ้า เรายังมีเหลืออีก อันนี้ยังไม่ ดอกยังไม่ร่วงนะคะ สตรอเบอรี่เป็นสตรอเบอรี่พันธุ์ เออเขาเรียกว่าพันธุ์อะไร เป็นพันธุ์พื้นเมืองฮอลแลนด์นะคะ ลูกเล็กแต่หวานนะคะ หวานฉ่ำเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ งวดก่อนมีฝรั่งมาขโมย ขโมยเก็บ วันนี้ต้องแอบเก็บก่อนฝรั่งจะมาขโมย ยังพอมีเหลือให้เก็บอยู่นะคะ จ้า นี่ออกไปสี่รุ่นแล้วนะคะ เก็บไปสี่รอบแล้วค่ะ สำหรับกระถางนี้นะคะ แต่ก็ยังมี ยังมีเหลือให้เก็บอยู่ค่ะ ในแต่ละกระถางนี่รู้สึกจะได้เก็บสักสามสี่รอบแล้วค่ะ นี่ก็คงจะเหมือนกัน นี่กำลังจะโต ดอกร่วงแล้วก็มี จ้า วันนี้นำเสนอ สตรอเบอรี่ลูกเล็กจ้า แดงๆสดๆเลยค่ะ จ้า สตรอเบอรี่ค่ะ ดอกเขาก็สวยเหมือนกันนะคะ ดอกสตรอเบอรี่สวยค่ะ เดี๋ยวอีกสองกระถางเราค่อยมาดูอีกทีนะคะว่าจะกลายพันธุ์หรือเปล่า